นี้ผมก็ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ด้วยความ เป็นใยนะครับ ก็อยากจะมารณรงค์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่รับผิดชอบของพวกเรานะครับ พื้นที่ตำบลขุย อยากจะให้พวกเราออกมา ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่มนะครับ ด้วยการออกมาฉีดวัคซีนร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันให้กับพวกเราทุกคนในพื้นที่เรานะครับ รวมทั้งออกมา ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน การติดเชื้อไวรัสโคโรนา
อยากเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านครับ ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดครับ ยาที่รักษาที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดนี่แหละครับ
วันนี้ก็จะมาขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับตำบลขุยอำเภอลำทะเมนชัยของเฮานะครับ รณรงค์นะครับรักษา มาตรการโควิดนะครับป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับหนึ่งนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับขอความร่วมมือให้พี่น้อง ตำบลขุยอำเภอลำทะเมนชัยของเฮาทุกคนนะครับให้ สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ ล้างเจลล้างมือนะครับทุกครั้งนะครับที่ออกจากบ้าน
หมู่เรา U ทู T อยากเชิญชวนให้พี่น้องมาฉีดวัคซีนกันหลายหลาย โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย ซึ่งเป็นวัคซีนที่มีการใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลก มื้อนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน แล้วก็ยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรา เข็มฉีดยาบ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันหลายหลายเด้อจ้า